เพื่อนๆถามมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องฟิล์มกับหมวยนะคะ ว่าเอ๊ะไม่ทำรายการด้วยกันแล้วหรือเปล่าหรือว่าพี่ฟิล์มไปไหนอะไรยังไง คลิปไหนที่ไม่มีฟิล์มอ่ะคนถามเยอะมาก แล้วถ้าสมมติกูกับมึงไม่ได้ทำคลิปจริงๆอ่ะมึงคิดว่าคนเขาจะเสียใจปะ
อย่าแก หมวยเดี๋ยวนะหล่นลงไป
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสาวสอง ON TOUR วันนี้นะคะหมวยมา ON TOUR ที่พัทยาค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ เพื่อนๆถามมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องฟิล์มกับหมวยนะคะ ว่าเอ๊ะไม่ทำรายการด้วยกันแล้วหรือเปล่า หรือว่าพี่ฟิล์มไปไหนอะไรยังไง เวลาหมวยไลฟ์สดใน IG หรือว่าไลฟ์สดที่ไหนคนก็จะถามพี่ฟิล์มไปไหนเพราะว่าหลายคลิปก็จะไม่เห็นฟิล์ม
โอ้ยจะเอายังไงเนี่ยฮะจะเอายังไง
เอ้า
เอายังไงเนี่ยเอายังไง
มึงมาแล้วเหรอ
โอ้โหเทนี้เทหน่อยไม่ได้เล่นใหญ่ดราม่าสาธุขอให้ตกเก้าอี้อีกรอบนึง
เทปนี้ถ้าฟิล์มยังเทอีกกูจะไม่คบกับอีฟิล์มแล้ว
ตอนนี้กำลังจะโดนปรับทัศนคติใหม่เพราะว่าเทบ่อยมาก
ถามก่อนฟิล์มหายไปไหน
หายไปบางเทปเพราะว่า
บางเทป
มีภารกิจส่วนตัว
เดี๋ยวจะบอกก่อนทุกเทปอะบางครั้งเทปมันไฟไหม้ตรงนี้ก็คือเราปุ๊บปั๊บ
ไฟไหม้ไม่ใช่ฟิล์มไฟไหม้นะหมวยไฟไหม้
ใช่คือปุ๊บปั๊บถ่ายแล้วที่สำคัญคือเราต้องรอทีมงานว่าทีมงานว่างไหม
ใช่
แล้วมีเทปหนึ่งที่ฟิล์มไม่ได้ไป
ใช่
ก็หลายเทปอยู่นะ
หลายเทปอยู่
หลายเทปอยู่แล้วฟิล์มไม่ได้ไปเป็นที่ข้องใจปกติเราจะชอบตอบคอมเมนต์ใน YouTube
ว่า ใช่
หมวยก็เลยตัดสินใจไม่ตอบคอมเมนต์เพื่อให้คนสงสัยแต่วันนี้ชีมาแล้ว
ยังยืนยันไหมว่ายังคู่อยู่กูเป็นคนคู่บุญรายการนี้นะปลดนี่คือแบบจะคอยคอมเมนต์สาบแช่งเลยนะ
ไม่สามารถหาใครมาทดแทนฟิล์มไม่ได้อีกแล้ว
ไม่เราบอกนะว่าเอาคนนี้สิเอาคนนี้สิอันนี้บอกไม่ได้ทำงานเข้าขาไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ฟิล์มก็จะมีเหตุผลคือเลี้ยงหมาน้องหมาซึ่งเทไม่ได
ผู้ชายด้ว้ยไม่ใช่เป็นคนโสดที่ว่างตลอดไปเที่ยวแต่อีสานลำเพลิน วันนี้
เราอยู่ที่บาหลี
ฉันพาหล่อนมาบาหลีเลยนะ
โอ้โห
สลมัดดาตังเลยนะ
เทปเราแบบว่าสปอนเซอร์แบบโอ้โห
ใช่
ให้เงินเยอะมากบินมาบาหลี
ตอนนี้บรรยากาศที่บาหลีคือร่มรื่นมากแล้วก็สวยงามมาก
ตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆแล้วมากับ่ลูกสาวด้วยไหนลูกสาวมานี่ลู
ใช ลูกสาวน้องแมวเหมียวนี
กสาวเซเลอร์มูนไปไหน
่
อะไรนะอ๋อฝนตกแล้วให้ไปเข้าไปข้างในเหรอปะมาไปไหนมาเร็ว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 
เดี๋ยววันนี้จะพาหมวยมาบาหลีสไตล์บาหลี
เราจองห้องไหนไว้
ห้องนี้เลย P10 และที่นี่ก็คือ Forest Pool Villa พัทยา
Forest Pool Villa พัทยา วันนี้มา on tour ที่พัทยาเราได้จองห้องไว้
วันนี้จะลากผู้ชายมากินสไตล์บาหลีผู้ชายก็ต้องบาหลีวันนี้มาดูว่าฟิล์มกับหมวยจะได้ผู้ชายกันกี่คนจองกันคนละห้องนะเป็น
จริงเหรอ
double ห้องนะ
เป็น double ห้องเดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อนอันนี้ห้อง P10 ลูกสาวเปิดประตูให้แม่สิ
ใช่คือมีสองห้องนะเดี๋ยวเข้าไปดูการตกแต่ง
เปิด <laughs> อ้าวไม่เปิดเดี๋ยว
การตกแต่งเป็นแบบบาหลีเลยนะหมวยดูสิ
ลูกสาวเห็นไหมล่ะ
นี
ลูกสาวเฮ้ยเหมือน่มันรู้เรื่องเลยอ่ะเหมือน่แมวรู้เรื่องเลยอ่ะเฮ้ยชีรู้เรื่องนะ
ใช นี่เปิดมาเจออะไรอันดับแรก
เป็ด
นกฟลามิงโก้เจอสระว่ายน้ำเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นน้ำกันด้วยเนาะ
ฉันเกิดมาฉันเห็นแต่เพื่อนๆแบบเขาถ่ายแล้วเอาอาหารลอยน้ำแล้วก็ถ่ายเกิดมาไม่มีแบบ moment นั้นเลยอ่ะ
วันนี้เดี๋ยวจัดความฝันให้เลย
ใช่ไหม
floating breakfast floating วันนี้ก็อาจจะเป็น floating dinner ลอยน้ำแล้วก็ลากไปกินในน้ำมีไก่ให้ด้วย
หุย ลอยน้ำอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวพามาดูห้องก่อนเขาเรียกว่าเป็นห้อง double นะคะ
ก็คือจะมี2ห้องในห้องเดียวนะคะ
คือเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่จะมาจัดปาร์ตี้บาร์บีคิววันเกิดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ทำไมกูกับมึงทำไมต้องเปิดแบบ
ถูกต้อง
double นอนคนละห้องหรอ
นอนคนละห้องเพราะจะลากผู้ชายมากินคนละคนเราจะกินผู้ชายคนเดียวกับฉันเหรอไม่ได้
เพราะ เย็นอะ พี่เอกอีฟิล์มมันจะเรียกผู้ชาย
เห็นไหมล่ะ ความลับอันนี้เป็นความลับห้ามบอกเราร่วมมือกันวันนี้มาดูห้องฉันจะให้ดูห้องฉันก่อนห้องฉันเป็นห้องที่เตียงนะโดดลงไปเนี่ยเด้งติดถึงเพดานเลย
พี่เอก จริงเหรอ
จริงเพราะมันเด้งดึงมากแล้วอยากจะบอกว่าห้องสวยมา
แล้วว่า ต้องไปดูแล้วแหละห้องสวยมาก
ก อุ้ยมีข้างด้วยนี
โอ้เปิดมาแล้วแบบเห็นสระว่ายน้ำเลย
่
โอ้โห
นี่ห้องสวยมากในห้อง
กลิ่นยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
ใหม่มาก
เพิ่งเปิดมา2 ปีเองนะ
2 ปีแต่ว่าที่เนี่ยทำความสะอาดความสะอาดเนี่ยสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะการตกแต่งเนี่ยคือตกแต่งด้วยไม้คือทำเหมือนเราไปเที่ยวบาหลีจริงๆเคยไปบาหลีไหม
ใช่ใช่ใช่ ไม่เคย
ว้าวดังนั้น
จะมาเป็นกะเทยเหมือนกันไหม
มันกันไม่ได้ไปบาหลีแล้ว
อ้าวมึงเคยไปบาหลียัง ไปตรงไหน
ไปงานมันแต่งงานเพื่อนที่บาหลี
อ่ะได้ไปที่แบบลงน้ำที่เขา
ไปเป็นสระบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ยกมือนี่ไหม ก่อนที่จะไปดูบรรยากาศข้างนอกให้ดูห้องข้างในก่อน
ข้างในเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อำนวยความสะดวกครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นมีตู้เซฟมีโทรศัพท์สามารถติดต่อสั่งอาหารได้
ใช่ ใช
มีเม่นูอาหารด้วยนะคะแบบนี้นะคะเนี่ยเมนูอาหารสามารถสั่งได้
อืม แล้วห้องน้ำนะมึงฟิล์มมาดูห้องน้ำก่อน มีอ่างอาบน้ำ
เป็นอ่างอาบน้ำเอาไว้แช่น้ำกับผู้ชายที่เรารัก
ใช่
และการจัดแต่งเนี่ยสะอาดถูกภัณฑ์ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ
เหมาะจังเลยอ่ะเหมาะจังเลยอ่ะวันเกิดปีหน้าฉันจะมาจัดที่นี่
ซึ่งบาหลีอะหมวยการตกแต่งเขาจะเป็นแบบธรรมชาติหมวยเห็นไหม
อ่ะแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะ
ใช่แบบนี้ก็จะมี
เอ อ
ไม้ไผ่หรือว่ามีต้นไม้แล้วก็มีสีเขียวจากธรรมชาติ
และที่สำคัญ เราเล่นน้ำตรงนี้ไอ้บอกว่ามีคลอรีนบางคนแบบแพ้คลอรีน
ใช่ ค่ะ
ก็มาล้างตัวที่นี่ได้
ใช่ก่อนลงสระต้องล้างตัวก่อนนะบรรยากาศก็จะร่มรื่นน่าอยู่คือคน่ที่มาพัทยาเนี่ยบางทีเบื่อทะเลอย่างคือไปเที่ยวทะเลแล้วแต่ว่าอยากจะพักผ่อนแบบมุมสงบบ้าง
ใช ส่วนเรื่องราคานะคะเดี๋ยวเราจะถามพี่วุฒิสวัสดีค่ะเดี๋ยว
ไม่ใช่
พี่วุฒิเดี๋ยวจะสับ
พี่วุฒิอะไรหางหักอย่างนั้นมานี่
<laughs> อ้าวไม่ใช่พี่วุฒิหรอ
อยู่นี่พี่วุฒิอยู่นี่
อยู่นี
อ้าวพี่วุฒิสวัสดี
่สวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีน้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
องหมวยครับสวัสดีน้องฟิล์มคร
โอ้
พี่วุฒิซึ่งเป็น
ับ
GM ที่นี่
ครับผม
โอ้โหมาห้องเกินคาดมาก
ชอบไหมชอบไหม
เกินคาด
เลยอ่ะ
บอกแล้วว่าสวยมากที่นี่คือใจกลางของพัทยาที่เป็นรีสอร์ทที่มี
มาก
private pool ที่เดียวในพัทยา
โอ้โห
ทุกห้องมีสระว่ายน้ำ
ทุกห้อง
ทุกห้องครับ
บอกก่อนว่าทุกห้องมีสระว่ายน้ำ
ใช่
เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว
ถูกต้องกลุ่มเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันหลายๆคนบาร์บีคิวปิ้งย่างได้อะไรได้แล้วก็ส่วนหนึ่งห้องนอนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่รักมาสวีทกันและ
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็น2ห้องนอนเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันมาปาร์ตี้อะไรอย่างงี้
ราคา ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปาร์ตี้เพื่อนๆครอบครัว
มีโปรอะไรบ้างช่วงนี้
จริงๆเลยนะครับ2ห้องนอนราคาเต็มอยู่ที่ 5,000 บาท1ห้องนอนอยู่ที่ 3,500 บาท
คือสองห้องก็คือห้อง double แบบนี้
เนี่ย double เนี่ย 5,000 บาท
เหมือนห้องที่หมวยกับฟิล์มมาอยู่ปกติ 5,000 แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่น
ใช่ใช่ ถ้าเกิดว่าเข้าพักวันธรรมดาอาทิตย์ถึงพฤหัส
ค่ะ
อยู่ที่ท่านละ900 บาท
ท่านละ900 บาทเอง
ถูกมาก
9 4 36 ก็ตก 3,600 บาท
อ่ะ
4คนก็ตก 3,600 อยู่ที่
ใช่2 คนก็ 1,800 บาทเพราะว่าตอนนี้
1,800 เลย
เมือง
โปรโมชั่นของเราจนถึงวันที่ 20 ธันวาแล้วก็สำหรับผู้ชมรายการของหมวยที่ให้พิเศษคือว่า
จากรายการเรื่องเล่าสาวสอง
เราจะให้ราคาพิเศษของ floating breakfast ปกติราคา 500
ไม่รู้จัก
บางคนพูดอังกฤษบางคนไม่รู้เรื่องไง floating breakfast
ใช่
เป็นอาหารเช้าลอยน
เขาเรียกว่าอาหารเช้า
อาหารแล้วนะเ
้ำ
ลอยน้ำ
หมือนที่บาหลีเลยที่บาหลีตอนเช้าเนี่ยเขาจะเสิร์ฟเป็นแบบนี้
ใช่ เพราะตอนนี้ฮิตมากถ่ายรูปกินไม่กินไม่รู้จะเอามาถ่ายรูปแต่ที่นี่ floating breakfast ก็จะเลือกได้2อย่างก็คือว่าจะเลือกเป็นอาหารเช้าก็ได้จะเลือกเป็นอาหารว่างก็ได้อาหารเช้าก็จะเสิร์ฟตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง10โมงแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารว่างก็จะเสิร์ฟตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่าย
อ๋อ ค่ะ มาแล้วค่ะ ค่ะเชิญค่ะไหนเป็น
ค่ะ
3 อันนี้ก็คือลอยน้ำได้เลยนี้
ยังไง ลอยลงไปน้ำนี่เราก็
มันได้ feel เนาะลากลงไปกินในน้ำเนาะอ่ะไปฟิล์ม
นี่ไงมีไก่ด้วยมีไก่ด้วย
มีไก่ด้วย
อ่ะไป
นี่
ฟิล์ม
ปีนไปสิลูก
ไป
ไม่ถึงแล้วหมวยเอามาเดี๋ยวไม่ได้กิน
เลย
อันนี้ก็คือปกติชุดนี้มันจะ590 บาทแต่ถ้าเกิดว่ามาจากรายการเรื่องเล่า
ค่ะ
แล้วสอง
สาว 2 ก็จะลด 50% ทันทีเลย
ค่ะ อ๋
เหลือ
ครับแจ้ง
อ
แค่300 บาท
300 บาทโอเค
ก็คือจะได้บรรยากาศคือเราสามารถที่จะมาพักแบบบาหลีแล้วยังมารับประทานอาหารว่างหรืออาหารเช้า
ใช่
แบบสไตล์บาหลีอ
ถูกต้องถ่ายรูปเก๋ๆชิคๆลง
ีก
IG Facebook อะไรอย่างนี้
เนาะ สวยจังเลยฉันเห็นเนี่ยอาหารลอยน้ำเนี่ยฉันจะต้องได้ถ่าย
ใช่แล้วก็ต้องได้กินด้วยเป็นครั้งแรกในชีวิต
ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกัน
ใช่ไปช่วยน้ำกัน
โอเคขอบคุณครับ
โอ้ย อะไร ไปแล้ว ฉันออกแล้ว
Now I'm off the leash. Mic drop, I ain't gotta preach.
โอ้ยอย่าแก โอ้ยเดี๋ยวนะหล่นลงไป อีหมวยแก
หิวแล้ว
หิวแล้ว
ต้องทำไงอ่ะ
วันนี้มีใครสมัคร floating come on
ว้า
สานฝันให้แม่หมวยแม่หมวยไม่เคยกินเพราะฉันเคยกินที่บาหลีแล้ว
ว ไหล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 
ซึ่งอาหารในแต่ละวันก็จะปรับเปลี่ยนไปเนาะ
ไม่เหมือนกัน
สานฝันแม่หมวยก่อนวันนี้เรามีเมนู
วันนี้มีอะไรบ้าง
มีเป็นไก่ย่างนะคะแล้วก็มีนะ
Horse dog
ฮอทดอกทอดนะคะมันได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งเลยนะกินในน้ำเหมือนแบบร่องรอยอยู่ในสวรรค์วิมานสไตล์บาหลี
กินในน้ำอ่ะ ไหนมาลองชิมก่อนอันนี้ยำถั่วใช่ไหม
หัว
อร่อยแล้วนอกเหนือจากนั้นเรานั่งทานด้วยด้านหลังเรามีวารีบำบัด
ใช
เนี่ย่
นี่
นวดหลังไปด้วยเห็นไหม
ใช่ ถ้าดูจากรายการเรื่องเล่าสาวสองอยากกินอาหารในน้ำแบบเรา floating breakfast แบบนี้นะคะพิเศษเลยค่ะจากราคาปกติ590 บาทวันนี้ถ้าคุณดูจากรายการเรื่องเล่าสาวสองเหลือเพียง
300 บาทค่ะ
โอ้โห
คลิปไหนที่ไม่มีฟิล์มอ่ะคนถามเยอะมากแล้วถ้าสมมติกูกับมึงไม่ได้ทำคลิปจริงๆอ่ะมึงคิดว่าคนเขาจะเสียใจปะ
น่าจะเสียใจเพราะว่าในคอมเมนต์ถามเยอะมากในคลิปของกู้ภัย
แล้วก็วันที่กูถ่ายแบบที่บอกว่าฟิล์มจะมาแล้วมึงก็สัญญากับกูด้วยว่ามึงจะมาถ่ายเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
วันที่ถ่ายแบบ นอนทั้งคืนเลยวันนั้น
แต่จะบอกก่อนเราดูฟิล์มว่างว่างดูเหมือนหมวยว่างว่างทุกคนยุ่งหมดนะ
ยุ่ง
ยุ่ง
อย่างฟิล์มเองเนี่ยฟิล์มต้องดูแลลูกหมา หมามันคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะบอกก่อนว่า
อุ้ยหมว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 ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ย
คือฟิล์มเลี้ยงหมาเยอะมากเกือบ300ตัว
ใช่
แล้วหมาตัวหนึ่งของฟิล์มอ่ะพอคลอดมาไม่ใช่ตัวละพันสองพันนะ
มีมูลค่าแล้วกัน
มีมูลค่าอ่ะเป็นหลักหมื่นหลักแสนอ่ะพูดแค่นี้แล้วพอมันคลอดมาเราไม่ได้แบบโหจ้างคนเยอะขนาดนั้นนึกออกปะเพราะว่าจ้างคนมาเลี้ยงกับเราเลี้ยงเองอ่ะมันคนละ
ใช่ใช่
feel กันนะ
เราเลี้ยงเองดีกว่า
เราจะรักกว่าเราจะอะไรกว่ามันก็เลยต้องดูแลเองเทไม่ได้อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบไม่ได้มาถ่ายเลยคนก็จะงงว่าเกาเหลากันหรือเปล่า
ดังแล้วแยกวงหรือเปล่า
ดังแล้วแยกวงหรือเปล่าไม่ดังเลยค่ะไม่ดังเลยค่ะ
จะแยกวงกัน ดังดังดังรายการเราดังแล้วนะตอนนี้
จริงเหรอ
ใช่มี on air ในแบบต่างประเทศประเทศจีนประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ
จริงเหรอ
รายการใช่ รายการเราดังนะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่
ที่ให้กำลังใจ
เนาะให้กำลังใจฟิล์มกับหมวยมาตลอดนี่ก็ปีกว่าแล้วเนาะที่ทำรายการเรื่องเล่าสาวสองมาตั้งแต่เทปแรก
แล้วก็ มีทั้งมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแต่ก็อยากจะบอกว่าเช่นบางคลิปมีหมวยคนเดียวดำเนินรายการก็รู้กันว่าฟิล์มเท แค่นั้น
เป็นยังไงบรรยากาศการทานอาหารครั้งแรก แต่ว่าเราพิเศษกว่าคนอื่นนะ เราเหมือนอยู่บาหลีจริงๆ
เพราะฝนตกด้วย
ใช่เราเหมือนอยู่บาหลีจริง ๆ เลยเป็นไงเป็นไง
อร่อยอร่อยจริง อร่อยจริง
ต่างจากกินบนบกไหม
บนบกมันก็จะฝืดๆอ่ะ
อ่า
แต่ในน้ำมันจะลื่น
ลื่นไหล
มันต้มคำแท้100%
100%มา
ส่วนจะเป็นค็อกเทล
เชียร์ Blue Hawaii เชียร์ เย้ นี่กินเยอะอย่างนี้ระวังอ้วนนะจ๊ะ
ทำไมไม่กินเลยอ่ะ
ฉันไม่กินหรอกอาหาร floating on the water
ไม่ฟิล์มเขาเคยกินแล้วไง
ใช่ เพราะฉันอยากจะกินบาร์บีคิ
ใช่
ว
ที่นี่มีบาร์บีคิวด้วยนะ
ใช่ และสำคัญคือราคาหลักร้อยก็มี หลักพันก็ม
สำหรับคนที่อยากจะมาปาร์ตี้หรือว่าแบบวันเกิดมา
ี
hang out มาอะไรกันอย่างเงี้ยคืออาหารอย่างเงี้ยน้อย แล้วบางครั้งเราขี้เกียจไปเดินตลาดไปหาหอยหาปู
ใช่
ขี้เกียจขนเตาขนอะไรมาจากบ้านก็ที่นี่มีนะคะ
ใช่
ที่นี่มีให้เช่า
ใช่และที่สำคัญนะ เป็นซีฟู้ดด้วย
ใช่
ซีฟู้ดบาร์บีคิวดังนั้น
หลักพัน ไม่แพง ถ้าซื้อเองจากตลาดอะ
จุกๆนะ แล้วที่ของสดของอร่อยแบบนี้สามารถติดต่อได้ทางที่รีสอร์ทเลยนะคะ ที่ Forest Pool Villa Resort พัทยา
โหสนุกมากเลย เล่นได้เล่นทั้งน้ำในสระแล้วก็ทั้งฝนด้วย
มา ใช
วันนี้ต้องขอบคุณฟิล์มด้วยนะ
่
พามาเที่ยวที่ Forest Pool Villa พัทยา
ใช่พัทยาฟิล์มก็ต้องขอบคุณทางเจ้าของแล้วก็ทางพี่วุฒิทาง GM ด้วยนะคะ
ใช
ที่
่
ให้บริการดูแลเราอย่างดีเลยใครที่สนใจนะคะ
อืม
อยากจะมาพักที่ Forest Pool Villa แบบพวกเราสองคนแบบนี้มาห้องบรรยากาศสวยๆ
อ่ะ
บรรยากาศดีๆ มีลานถ่ายรูป มีที่ถ่ายรูปด้านหน้าด้วยนะคะ
ใช่มีหลากหลายห้องให้เลือกด้วย
ใช
ไม่ว่าจะเป็นห้อง
่
double แบบที่หมวยกับฟิล์มอยู่ หรือว่าจะเป็นห้องสวีท
เอาไว้แบบอยู่ด้วยกันสองคนเป็นแฟนกัน
แล้ว ย้ำทุกห้องมีสระว่ายน้ำแบบนี้หมด
ใช่ ถูกต้องและที่สำคัญก็คือมีอาหารลอยน้ำ มีแพ็กเกจบาร์บีคิว มีนู่นมีนี่เยอะแยะมากมาย ส่วนใครที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาสอบถามข้อมูลหรือสำรองจองที่พักนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook ด้านล่างนี้นะคะ Facebook Forest Pool Villa พัทยาค่ะ
พูลวิลล่าพัทยา ค่ะ
วันนี้เราก็จะไปพักผ่อนแล้วเพราะเหนื่อยมากเลยนะคะ แล้วก็สนุกมากด้วย และก่อนจากไปนะคะ ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจค่ะ ที่น่าสนใจและน่าลงทุนจะเป็นอะไรไปติดตามกันเลยนะคะ
อีกธุรกิจหนึ่งของคุณนภารัตน์ ทัศน์สนธิเจ้าของรีสอร์ทหรูและทีมงานที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี นั่นก็คืออสังหาริมทรัพย์ในพัทยา วันนี้เราขอนำเสนอโครงการที่น่าสนใจโครงการหนึ่ง คือโครงการปรามเบย์ซึ่งโครงการนี้เหมาะสำหรับการลงทุนด้วยผลตอบแทนเงินคืนที่สุดคุ้ม มาพร้อมกับความสวยงามในการตกแต่งที่ทันสมัยและคุ้มค่า ด้วยประโยชน์ใช้สอยในทุกตารางเมตร และที่สำคัญ location และโครงการยังใกล้กับใจกลางเมืองพัทยา ตั้งอยู่ในย่านอำนวยความสะดวกมากมาย ราคาเริ่มต้นเพียง 2 ล้านกว่าบาท เรียกว่าคุ้มสุดๆเลยทีเดียว หากสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รายการเรื่องเล่าสาวสอง ON TOUR ให้พวกเราด้วย
ใช่ แล้วอยากให้เราไป on tour อะไรทำกิจกรรมที่ไหนหรือมีสถานที่ดีๆ สามารถติดต่อมาได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือว่ามาโพสต์ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวสรุปก่อน ฟิล์มกับหมวยยังทำรายการด้วยกันอยู่นะไม่เท่นะ
ใช ไม่เทไม่เท
ไม่เทนะ
เซ็นสัญญาแล้ว
เซ็นสัญญาแล้ว
10 ปี
10 ปี
10 ปี
ถ้าเทปไหนที่ฟิล์มเท ฟิล์มต้องเสียเงิน 500,000 บาทให้หมวย
เออ500,000 บาทนะเตรียมเงินก่อน เดี๋ยวไปบีดลูกหมาเตรียมเงินก่อน
โอเคพบกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป ไป ไป